อันยองอยู่กับช่อง soowa นะคะ วันนี้ว่าจะพาทุกคนไปคาเฟ่กันค่ะ โดยคาเฟ่ที่ว่าจะพาไปเนี่ยอยู่ในมฟลนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวว่าจะพาทุกคนไปคาเฟ่กัน ไปเลย ตอนนี้ว่าก็อยู่ที่ M Square แล้วนะคะทุกคน คือคาเฟ่ส่วนใหญ่ของมฟลก็คืออยู่ใน M Square หมดเลย ก็จะมีสองที่ที่ไม่อยู่ใน M จำชื่อร้านไม่ได้ <laughs> แต่คือต้องนั่งรถเจมไป อันนี้ก็คงจะพามาได้แค่ที่ M Square นะคะ จะพยายามรีวิวให้หมดนะ ถ้าทำได้ <laughs> ในวงเล็บด้วยนะ ถ้าทำได้ ถ้าทำได้ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ขึ้น ขึ้นลิฟต์ไปคาเฟ่กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์แล้ว เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปชั้นสี่ นะคะ อ่ะ คือมันปิด คือเราคิดว่าแบบวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย คาเฟ่ส่วนใหญ่จะปิดนะคะ ก็แนะนำอย่ามาวันเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวว่าจะไปที่ singha park ละกัน เดี๋ยวไปรีวิว singha park กัน โอ้ยเสียใจอ่ะมันปิดนะอุตส่าห์เตรียมมา <laughs> จะถ่ายที่นี่ แต่ช่างเถอะ ก็คือเดี๋ยวไปรีวิวคาเฟ่ที่หนึ่งของ M Square ก็คือ singha park ด้านล่าง ช่างมันเถอะ ไม่ได้เสียใจเท่าไหร่หรอก นี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ เดี๋ยวขอแบบสโลว์ให้ นี่ก็จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์ร้านนะคะ แล้วก็ภายใน ที่นี่ก็คือมีห้อง meeting room ด้วยนะคะ ซึ่งต้องจองอย่างน้อย สี่ คน ขึ้นไปนะคะ ถึงจะเข้าห้องนี้ได้ มีน้องหมีอยู่ตรงนี้ด้วย น้องหมีตัวใหญ่มาก น่ารัก ตอนนี้เราก็สั่งอาหารเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาจะให้อันนี้มาแล้วมันก็จะตี คือ เมื่อกี้ มันตีไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนวาถ่ายอยู่ วาก็ได้ชาเขียวมา เดี๋ยวรอขนมปังปิ้งอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวมันจะตีอีกรอบ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูว่ามันตียังไง คือคนที่มาคาเฟ่ที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ มานั่งอ่านหนังสือกันอะไรอย่างงี้เพราะว่ามันเงียบเนาะ คือโซนของคาเฟ่มันคือแบ่งเป็นสองโซนก็คือโซนในคาเฟ่แล้วก็โซนอ่านหนังสือ ซึ่งโซนนี้เป็นโซนในคาเฟ่ เราจะมากินน้องชาเขียวน่าจะชื่อไอเซนมารุเซน something ถ้าถ้าจำได้เดี๋ยวจะแปะไว้ตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงไหนสักสักที่ในในคลิปนี้ อืม คือเมื่อกี้วาก็ถ่ายรูปไปนิดนึงก็รู้สึกว่าแบบ เออมันถ่ายรูปสวยดีนะ แต่ตอนนี้คือวาแบบมาคนเดียวไง ไม่กล้าให้คนอื่นถ่ายให้อะ คือแบบ เราพยายามจะพูดให้เบาและน้อยที่สุด เพราะว่าคนที่มาที่นี่ก็คืออ่านหนังสือกัน นะ เราก็แบบไม่กล้าที่จะแบบ เขาเรียกอะไรอะทำตัวเสียงดังอะไรเงี้ย หรือพูดในคลิปให้มันดัง คือแบบตอนเนี้ยไม่รู้ว่าในคลิปได้ยินเราไหม คือเป็นห่วงอยู่นะ แต่แบบนี้ก็แบบ อืมถ้ามาก็แบบมาอ่านหนังสือนะ ส่วนรสชาติอะ ได้ไม่ติดได้เลยแต่ราคา ติดอยู่ที่ราคานี่แหละ มันแรงไปไหมแต่แบบเออ ถ้ามาไม่ได้บ่อยมากก็แบบ ก็ฟิลก็ฟิลได้ เนี่ย มันจะติดแรงมากเมื่อกี้มันตีไฟเนี่ย จริงๆก่อนหน้านั้นมันตีแรงมากเว้ย ตอนนี้ของที่เราสั่งก็ได้แล้วนะคะคน ก็นี่น่าจะเป็นวอลคาน่าวอลคาโน โท กับน้องไอซ์มารุเซน ของเรา เดี๋ยวเรามากินน้องวอลคาน่าโทสกันวอลคาโนโทสกันดีกว่า เทมุมดีๆอ่ะ อืม ก็ฟีลแบบ ขนมปังกรอบ โรยผงโอวัลตินกับ ราดด้วยนมข้น อืม รสชาติอย่างนั้นเลย ก็มันเป็นอย่างนั้นอะเนาะ มันก็ต้องรสชาติอย่างนั้นคุณ ถูกเลย ทำไมรู้สึกว่าแบบ อืม มันเป็นความหวานที่แบบ มัน มันกำลังหวานพอดี มันไม่หวานเกินไป คือส่วนตัวก็รู้สึกชอบรสชาติอย่างงี้นะ คือมันไม่หวานมากเกินไป อืม อร่อยเนาะ กิน feel feel ตอนอ่านหนังสือหรือ หรือ หรือดูการ์ตูนเงี้ยได้ ได้เลย อืม อืม คือก็ feel แบบไหนๆก็มาแล้วก็มานั่งอ่านแล็บวันพรุ่งนี้ดีกว่า feel แบบเปลี่ยนบรรยากาศไม่อดอู้อยู่ในห้องเนาะ ต่อไปก็จะเป็น การอ่านแล็บของเรา ตอนนี้วาก็ทำกราฟแล็บต่อไปเสร็จแล้ว อืม เดี๋ยวให้ดู ไม่ใช่กราฟสิ มันเรียกว่า flowchart เนี่ย <laughs> คือว่าทำเสร็จแล้ว คือเหตุผลที่ได้เหมือนต้องสวยคือมันต้องเอาไปใส่ใน report นั่นแหละ จริงๆวาก็คง <laughs> วาก็ไม่ได้ วาก็ไม่ได้แบบ เออ จะจด flowchart ลายมือสวยขนาดนั้นนะ คือแบบตอนมาทำ report อยู่เหมือนน้องจะละลายแล้ว น้ำแข็งละลายไปแล้ว คือมันก็ดีนะ คือว่าไม่ชอบอะไรที่มันหวานมากอะ คือแบบวาลืมสั่งว่าแบบเออ มันเป็นสั่งว่าหวานน้อยนะอะไรงี้ ก็เลยเออดีที่มันละลายไป มันจะได้แบบไม่หวานมาก เป็นคนไม่ค่อยชอบกินหวาน คือแบบ อืม บางทีมันก็หวานเกินอะ ไม่ชอบ <laughs> มีใครเป็นบ้างไหมอะแบบอะไรที่หวานไปแบบจะไม่ชอบเลย คือของวาจะเป็นแบบเหมือนคนที่แบบกินหวานน้อยมาตลอดแล้วอะไรเงี้ย แล้วพอมากินหวานปกติมันก็แบบหวานไปไหมอะ ปกติก็คือจะสั่งหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แต่อันนี้คือลืมบอก คือ ว่ายอมรับตรงนี้เลยว่าว่ากินมันไม่หมด <laughs> ก็คือน้องเหลือเยอะมากอะไม่คุ้มเลย โอ้ย กินอีกอันหนึ่งละกันเพื่อความแบบสบายใจ นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าร้าน นะคะ อีกทางหนึ่งว่าว่าเข้าไปอีกทางหนึ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่เข้าร้านได้นะคะ อยากให้ดูโซนที่สองก็คือโซนที่เขาให้อ่านหนังสือด้วยแต่แบบ คนเยอะแล้วเรารู้สึกแบบอยากให้ความเป็นส่วนตัวเนาะเราก็เลยขออนุญาตไม่ถ่ายละกัน ถ้าใครอยากมาดูว่าโซนอ่านหนังสือเป็นยังไงก็มาเองนะคะ
ร้านต่อมาเป็นร้านประจำของวาเลยค่ะ นี่ก็คือร้าน Sip and Work ค่ะทุกคน ในร้านบรรยากาศดีมากเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยการบริการและก็รสชาติอาหารเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันเลย ร้านนี้เนี่ยมีสะสมแสตมป์ครบสิบดวงแลกฟรีหนึ่งแก้วด้วยนะ ร้านนี้ก็เลยเป็นร้านโปรดของวาเลย ก็ทุกวันวาก็จะมากินชาเขียว ทุกเช้าที่มาเรียนเลยค่ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยวาคิดว่าคาเฟ่นี้ไม่เหมาะกับการถ่ายรูปเท่าไหร่ แต่ถ้าถ่ายเป็น story ไอ จี แบบนี้ก็ถือว่าดีมากเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเที่ยวคาเฟ่ในวันนี้นะคะทุกคน จริงๆแล้วคาเฟ่ที่แรกที่เราจะไปที่มันปิดอะ เราไปถ่ายใหม่มาแล้ว แต่รู้สึกว่าฟุตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็เลยคิดว่าจะเอาไปถ่ายในคลิปหน้าๆแล้วกัน ก็คือเราจะพยายามรีวิวคาเฟ่ในมฟลให้ครบนะ ทุกคน ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้วาด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย